ที่ผ่านมาปีหนึ่งที่เราเจอปัญหาโควิดเนี่ยเราไม่เคยเจอปัญหาการระบาดที่มันแบบรุนแรงขนาดนี้ ปัจจุบันที่เราฆ่าเชื้อในอากาศอะค่ะ เราไม่สามารถทำตอนที่มีคนอยู่ได้สัมผัสกับคนได้ พี่ก็เลยคิดเครื่องตัว UV Care 254 มาเพื่อที่จะฆ่าเชื้อในอากาศที่สามารถใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เป็นการป้องกันคือเราใช้คำว่า prevention นะคะ ต้นทุนของการป้องกันเนี่ยมันจะถูกกว่าการรักษาเสมอ นอกจากจะเป็นโควิดแล้วเนี่ยโรคอื่น ๆ ที่ติดทางอากาศมันก็มีมาแล้วก็น่าจะมีมาเพิ่มเรื่อย ๆ และก็รุนแรงมากขึ้น สังเกตเวลาเราติดเชื้อเราจะอยู่ในที่ปิด เปิดแอร์แล้วมีจำนวนอยู่กันเยอะ ๆ นะคะ การทำงานของ UV Care เนี่ยเราพยายามเอาอากาศ ในช่วงที่เราอยู่รวมกันเยอะๆ อากาศหายใจอะค่ะ เอามาผ่านการฆ่าเชื้อ ลดการปนเปื้อนของเชื้อโรคในอากาศ ลดความเสี่ยง แล้วก็เพิ่มการป้องกันเราตลอดเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่น ๆ คือถ้าเป็นเครื่องที่ฆ่าเชื้อโรคในอากาศเลย ส่วนมากที่เราใช้อย่างที่เราเจอในโรงพยาบาลห้องผ่าตัด หรือเครื่องเช่นเราไปฉีดสารเคมีระบบพวกนั้นเนี่ยเขาเป็นระบบที่ไม่สามารถใช้ตอนมีคนอยู่ได้ ต้องเอาคนออกไปหรือใช้ตอนกลางคืน แล้วก็อย่างเครื่องฟอกอากาศเขาไม่ได้เป็นการฆ่าเชื้อโรคเขาจะแค่ดักจับเก็บไว้ ระบบ UV Care 254 เนี่ยมันจะมาปิดช่องว่างว่าเอามาใช้ตอนที่เราอยู่ด้วยกัน เชื้อโรคที่อยู่ในอากาศมันไม่ได้มีเชื้อไวรัสโควิดอย่างเดียวนะคะ เวลาที่เครื่อง UV Care 254 ดึงอากาศเข้าไป แน่นอนว่ามันมีเชื้อโรคอยู่หลายชนิด ทั้งไวรัสราแบคทีเรียยีสต์โปรโตซัวที่อยู่ในอากาศ เราเน้นฆ่าและก็ทำลายเชื้อโรคได้เกือบ 100%ค่ะ
WHO หรือองค์กรที่เกี่ยวกับการแพทย์เขาใช้ UVC ในการฆ่าเชื้อมานานมากแล้วครับ แต่ว่ามันจะอยู่ในห้องแลบอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ในสถานกักกันโรคแต่ปัญหาของมันคือคนสิ่งมีชีวิตห้ามสัมผัส เราเลยต้องทำระบบปิด เราเรียกอันนี้ว่าอุโมงค์ฆ่าเชื้อ แต่เพื่อให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้น ผมจะขอแยกเป็นส่วนๆ ส่วนแรกก็คือส่วนกำเนิดแสง แสง UV มีหลาย UV นะครับ UVA B และ C ของเราจะเป็น UVC แสง UVC จะต้องมีความยาวคลื่น 254 นาโนเมตร ถ้าไม่ใช่ 254 นาโนเมตร ก็ไม่ใช่ UVC ครับฆ่าเชื้อไม่ได้นะครับ พอเราได้ความยาวคลื่น 254 นาโนเมตรแล้ว เราต้องทำความเข้มให้ได้ด้วย 2 เรื่องแล้วนะครับ อันที่ 3 คือความสม่ำเสมอ มันต้องไม่ขึ้นขึ้นลงลง มันต้องเท่าเดิมตลอดระยะเวลาที่ทำงาน อันนี้คือหัวใจ 3 เรื่อง เราเลยต้องออกแบบให้ไซส์ของไซโล ไซโลนี้เป็นระบบปิด ต้องไม่มีรังสีรั่วไหลออกมา เราได้ส่งเครื่องไปทดสอบก็คือสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ เขาจะทดสอบการรั่วไหลของรังสี รังสีก็คือรังสี X อัลฟาแกมมา ซึ่งมีความรุนแรงยิ่งกว่ารังสี UV อีกสถาบันหนึ่งที่เราทดสอบก็คือ PTEC สังกัด สวทช จะทดสอบในเรื่องของประสิทธิภาพของ UV และความปลอดภัยด้าน UV ก็แปลว่าเราทดสอบเรียบร้อยแล้ว สามารถยืนยันได้เลยว่าเครื่องนี้สามารถอยู่กับคนได้ตลอดเวลา ประสิทธิภาพในการทำงานฆ่าเชื้อ เราก็ส่งทดสอบที่สถาบันไบโอเทค สวทช เช่นกัน ก็ยืนยันว่าผลการทดสอบออกมาเป็นที่น่าพอใจนะครับ ฆ่าเชื้อได้จริง ปัจจุบันนี้เราได้รับการยอมรับจากสคบ ให้เครื่องรุ่นนี้สามารถขายได้ เป็นไปทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพความปลอดภัย และก็ปลอดภัยจากการรั่วไหลของรังสีครับ
UV Care 254 เนี่ยใช้ได้ทุกที่ที่เป็นระบบปิดนะคะที่มีคนอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน ห้องเรียน สถานที่ทำงาน โดยเฉพาะร้านอาหาร ร้านกาแฟ ก็เหมือนกับว่าห้องหรือพื้นที่ที่เราอยู่ เราติด UV Care 254 เหมือนเราใส่หน้ากากให้ห้อง เป็นการปกป้องลดความเสี่ยงจากการติดต่อโรคทางอากาศได้ เราไม่เคยหยุดหายใจนะคะ ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นอากาศที่เราสูดเนี่ยควรจะเป็นอากาศที่ปลอดภัยและสะอาดนะคะ